สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า วันนี้ยิ้มออก <laughs> ยิ้มออก ได้รับข่าวดีอีกแล้ว ได้รับข่าวดี <laughs> ข่าวดีอะไร ก็ข่าวดีที่ว่าเมื่อวานนะเนาะ ตื่นแต่เช้าไปตรวจโควิดเนาะ กลัวเนาะเพื่อนๆ กลัวไปว่าไปตรวจ <laughs> กินไม่ได้นอนไม่หลับ ก๊อกสุดท้ายก๊อกสุดท้ายก๊อกแรกลุ้นไอ้ทำไทยพงไทยพัดอะไรนะลุ้นลุ้นลุ้นจนกินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกัน พอมาเนี่ยสุดท้ายก็คือตรวจโควิดอะเนาะพรุ่งนี้ก็จะบินแล้วนะคะเพื่อนๆ ได้รับข่าวมาแล้ว <laughs> 99.99 ไม่ติดโควิดนะคะ นั่นแหละ ยายอุตส่าห์กักตัวตั้งโห2-3 อาทิตย์ไม่ไปเล่นกีฬากับเพื่อนกับเพื่อนๆนะเนาะ แบบกลัวเนาะเรามองไม่เห็นบางคนก็บอกว่า ไม่มีอาการอะไรเลยไปตรวจก็เจออะไรเงี้ยก็โอ้กลัวหน้าสดนะคะเพื่อนๆ หน้าสด เนาะนั่นแหละ ได้รับข่าวดีแล้วทีนี้ก็รอ เดี๋ยวไปสำรวจของพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไหนๆจะมาให้ <laughs> มาเยี่ยมลูกๆ <laughs> มาเยี่ยมลูกๆก่อนจะกลับเมืองไทย <laughs> เนาะ ไหนไหนมาแล้วมาเล่ากลาง ความหนาว ไม่หนาวเท่าไหร่หรอก6 องศาตอนนี้พยากรณ์อากาศอยู่ที่2 ถึง 7 องศาเนาะประมาณอาทิตย์นี้นะเพราะว่ามันบอกล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้6 องศากลางคืน2 องศาไม่ติดลบเนาะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดนึง พรุ่งนี้ยายจะออกเดินทางแล้วนะคะเพื่อนๆยายบอกไว้ก่อนถ้ายายไม่ได้ตอบคอมเมนต์ยายก็ขอโทษด้วยนะคะวันที่เดินทางเนาะบางทีมันไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ เดินทางพรุ่งนี้ เดินทางพรุ่งนี้เครื่องออก บ่ายโมง 45นะเพื่อนๆยายจะบอกอะไรให้ฟัง ขนาดยายไม่ต้องปกติถ้าใคร FC คนเก่าๆจะเห็นนะมันก็แล้วแต่สนามบินเนาะมีแฟรงก์ฟอร์ต มีเบอร์ลินแล้วก็มี อะไรเนาะดุสเซลดอร์ฟดุสเซลดอร์ฟยายเคยมาตอนยายมาครั้งแรกมันอยู่ไกลเนาะ ถ้าไปเบอร์ลินนะเพื่อนๆนั่งรถไฟประมาณ3 ต่อ แล้วไปต่อรถทัวร์อีกรถประจำทางอะรถทัวร์นั่นแหละคิดดูเพื่อนๆหอบกระเป๋าน้ำหนัก20กว่ากิโลใบใหญ่ๆขึ้นรถทัวร์น่ะคิดเอาแล้วกันแบบว่ามันยัดเยียดกันแค่ไหนโอ้โหลำบากมากเลยเดินทางเนาะ แต่คราวนี้จะไปขึ้นที่แฟรงก์ฟอร์ตแฟรงก์ฟอร์ต รถไฟน่าจะถึงสนามบินเลยเนาะ ก็ มันก็ประมาณ3 ต่อเหมือนกันนะรถไฟต่อจากตำบลไปเข้าอำเภอจากอำเภอไปเข้าจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะแต่ พรุ่งนี้แฟนยายไก่อยาก <laughs> ลูกสาวยายอยากคุยด้วย ไก่ พรุ่งนี้แฟนยายจะไปส่ง ที่ในตัวจังหวัดเลย จะได้นั่งรถไฟไปแค่ต่อเดียว รถไฟแค่ต่อเดียวประมาณ 4 ชั่วโมงอ่ะเพื่อนๆประมาณนะ4 ชั่วโมงหรือ4 ชั่วโมงนิดๆหรืออะไรประมาณนี้แหละ เนาะพรุ่งนี้แฟนยายจะไปส่งที่ในตัวจังหวัด เราจะได้ไม่ต้องต่อรถไฟไปประมาณ2 ต่อ ปกติถ้ายายไปกับแฟนยายก็ออกจากบ้านก็แท็กซี่เนาะแท็กซี่ไปสนามบิน เอ้ยไปสถานีรถไฟ ขึ้นรถไฟแล้วก็ลงจากตำบล ไปขึ้นที่อำเภอ ลงจากอำเภอไปจังหวัด ลงจากจังหวัดไปสนามบินอะไรประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะเนาะ แบบว่ามันไม่มีรถไปถึงเลย แต่นั่งแท็กซี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเนี่ย ที่แฟนยายจะไปส่งในตัวจังหวัดเนี่ยโอ้ค่าแท็กซี่ก็ รวมๆแล้ว ถ้าเป็นค่าแท็กซี่นะก็เกือบหมื่นนะ <laughs> เพื่อนๆเนาะแท็กซี่ไม่ไหวอยู่นี่ นั่นแหละพรุ่งนี้ เครื่องบินออกบ่ายโมง 45ยายต้องออกจากบ้าน ตี 2 <laughs> ตี 2คือ เราเผื่อเวลาไว้สมัยก่อนก่อนเครื่องขึ้นเขาต้องเช็คอินก่อน2 ชั่วโมงอะเนาะ อันนี้คือเราต้องเผื่อเวลาเดินทาง คือเดินทางเราก็ไม่รู้บางทีมันหน้าหนาวอย่างนี้ ถนนลื่นหิมะตกหรือว่าคือเผื่อเวลาไว้เวลาเราไปรถติดเกิดรถ เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ขยับเขยื้อนไม่ได้อะไรเงี้ยเผื่อเวลาไว้เนาะ ยายจะออกตี 2กว่าไอ้ตี 1กว่า เกือบตี 2เพราะว่ายายต้องไปรับเพื่อน นัดเพื่อนไว้ตี 2แต่เราต้องออกจากบ้านตี 1กว่าเนาะไปรับเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไป ที่สนามบิน เดี๋ยวถ้าเกิดจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะ ถ้าเกิดมันไม่รีบมันไม่ขรุขระก็จะพยายามเนาะเพื่อนๆนั่นแหละ มาเล่าให้ฟัง <laughs> เล่าวักวกไปวนมาหรือเปล่าก็ไม่รู้อยากเล่าอ่ะเนาะ นั่นแหละ คอยดู ที่ใครถามว่าทิ้งพี่หมื่นให้อยู่ มันก็เนาะมันต้องไปคือไปธุระไหนยายก็ไม่คือเรามองอนาคตไม่รู้ข้างหน้าว่าเพราะเราไม่รู้ว่าปีหน้ามันจะไปได้อีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือที่ยายไปในแต่ก่อนเขากักตัว14 วันยายก็ว่าไม่ไปไม่ไปเขาเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อเดือนพฤศจิกานี่เองว่ากักตัว1 คืนก็เลยโอ้กักตัว1 คืนไปดีกว่า แต่แฟนยายในแกบอกว่าไม่ไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะเพราะว่ามันต้องใส่หน้ากากนะบ้านเรามันร้อนแล้วมันมาใส่หน้ากากตลอดอะไรเงี้ยแฟนยายเลยไม่เอา ก็บอกว่ารอให้ทุกอย่างมัน แล้วมันยุ่งยากด้วยเรื่องเอกสารนั่นแหละดูแฟนโอ้โหปวดหัวมากเลยไอ้เพื่อนที่จะไปด้วยกันนะแฟนเขารอจนแบบ เกือบวันสุดท้ายอะถึงทำวีซ่าได้นะ เนาะ นั่นแหละ ถามว่าไม่คิดอะไรนะ ไม่คิดถึงแกแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันก็คิดถึงแต่ว่าเดี๋ยวสมัยเดี๋ยวนี้เราก็โทรคุยกัน แกเห็นยายทำคลิปทุกวันเนี่ยเนาะ เรื่องทำอาหารการกินนะแฟนยายแกอยู่คนเดียวก่อนที่จะมาแต่งงานกับยายแกก็ทำกินของแกเนาะสมัยก่อนแกไม่มีเมียเนาะแกก็ ทำกินของแกอาหารการกินยายก็ทำไว้ให้บ้างแล้วเห็นไหมนั่นแหละ ถามว่าไปนานไหม ประมาณ เดือนนิดๆน่ะ5-6 อาทิตย์เกือบ6 อาทิตย์น่ะเพื่อนๆยายกลับเดือนมกราวันที่26มกราก็กลับแล้วเนาะ นั่นแหละ ไปแป๊บหนึ่งก็ไม่นานเท่าไหร่นะบางคนบอกว่า มีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกอะไรอะไรนะคิดแต่ความสุขส่วนตัว ปล่อยให้แฟนอยู่บ้านคนเดียวไม่คิดไม่ห่วงแกเลยอายุมากแล้วเอาแต่ความคิดเป็นของ ส่วนอะไรนะความสนุกส่วนตัวอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาแบบนี้ ยายก็บอกว่าไปธุระมายายไม่ได้ไปเที่ยวเนาะ ไม่รู้ว่าบางคนเขาก็คอมเมนต์มาแบบนั้นยายก็ไม่รู้เอาแต่คิดแต่ความสนุกความสุขส่วนตัวไม่ห่วงแฟนอะไรเงี้ย คนเรามันก็ มีธุระต้องทำอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> ไปเพื่อนๆเดี๋ยวขอไปดูลูกสาวก่อนจะกลับ <laughs> ก่อนจะกลับเมืองไทยเดี๋ยวไปดูลูกสาวเนาะพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ออกมาแล้วเพราะว่า ออกจากบ้านตั้งแต่ตี1กว่าๆเนาะไปเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกินยังไม่รู้ บ้าน อุ้ยดีนะ ข้างบ้านเขามาเดินคุยอะไร <laughs> ดีนะไม่เห็นยายตอนยายดีนะไม่ไปถ่ายคลิปตรงนั้นเอ้ยวันนี้เขามาเดินอะไรข้างบ้านตรงนี้ ขยันเหมือนเดิมเพื่อนๆไข่3 ฟองนะวันเดียวเนาะ ไปเพื่อนๆเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินแล้วจะเที่ยงแล้วนี่ บรรยากาศก็ยังไงเลยไม่หนาวเท่าไหร่แต่ฝนตกมืดครึ้มอย่างนี้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ เนาะ มันจะบอกในโทรศัพท์นะล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่งเนาะ ไป นี่นะคะของแฟนยาย ไก่ทอด น่องไก่ทอดกับสลัดที่เหลือเมื่อวาน น้ำสตรอเบอรี่ แล้วก็ต้มมันฝรั่งนะคะ น่องไก่ติดสะโพก เนี่ยนะคะ กับข้าวแฟนยาย เสร็จแล้ว มันฝรั่งต้มยายโรยกระเทียมเจียวเข้าไปด้วย เพราะว่ากระเทียมเจียววันนั้นเนาะ มันจะขึ้นเนาะก็เลยเอามาเจียวไว้ สลัด น้ำจิ้มไก่ นี่นะคะ ไปทีนี้ไปจัดเสิร์ฟกันนะคะแล้วค่อยมาทำของเรา นี่เมนูยายนะคะ อันเนี้ย ผัดน้ำพริกเผาเพื่อนๆทำคล้ายๆกุ้งถังทะเลถังนั่นแหละ แต่เอาแบบง่ายๆ ไม่ต้องใส่ผัก เนาะเนี่ย ผัดพริกเผาราดข้าว เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วใส่ใบกะเพราลงไป มีใบกะเพราอยู่แค่นี้ <laughs> ทำไปมั่วๆตามสไตล์เราเองนะคะ ราดข้าวนะคะวันนี้นี่ ชุย นี่ เรียกผัดอะไรก็ตามใจคุณนะคะ ผัดกะเพราผัดพริกแกง ผัดพริกเผา ผัดปลาหมึกกับกุ้ง เรียกเอาเองนะคะ อาหารจานเดียวร้อนๆไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ยายดูก่อน ตอนเย็นจะกินอะไรพรุ่งนี้ยายคิดว่ายายจะต้มไข่แล้วทำไข่ตุ๋นไว้กินในรถไฟในอะไรเงี้ย เออ ไปจริงๆในสนามบินมันก็มีกับข้าวกินแหละแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน ปกติยายก็ห่อไปกินเองอย่างนี้แหละเนาะทำไข่ตุ๋น ใส่ถุงเนาะ <laughs> ดูก่อนดูก่อน